สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น map DANDY'S WORLD กันค่ะใน map ในเกม Roblox เย้ วันนี้นะคะ เราจะ มาเล่นแบบนี้กันค่ะ เห็นแบบนี้เต็ม feed TikTok ฉันเต็มไปหมดเลย
Wow.
ฉันเลยมาเล่นนะคะไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปเล่นกัน No way ไม่จริง ฉันต้องเล่นคนเดียวอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เป็นเอ้ยเล่นด้วย เย้ ในสุดก็ได้เล่นด้วย ไปกันค่ะ going down อาการ let's go เย้ เย้ ไปที่ตัวเกมนะคะ ว้าว เราผู้เล่นอยู่นะคะผู้เล่นโหลดอยู่ ไปค่ะ
个神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击的链接我简历，获取一个。
ทางต่อไปก็ฉันขอเล่นเป็นป๊อปปี้ละกัน ไปค่ะฉันแล้วป๊อปปี้ ว้าว ได้เวลาเล่นแล้ว ไปค่ะ ไปเล่นกัน ว้าว โอ้ชีส โอ้ชีส fuck fuck ไม่นะทุกคนหนีดีกว่า อย่าบอกนะว่าจะไม่รอดในเกมแรกอีกแล้วอะ no ผ้าพันแผลอยู่ไหน ลูกอม เทป ผ้าพันแผล โอ้ยเจอเทปอีกแล้ว เจอเทปหล่นทุกทีเลย มีค่าพลังหมดแรงด้วย เลิศ เราคิดว่า ที่สกัน จะ โอ้ย ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ว้าย ไม่จริง ฉันจะตายตั้งแต่ขั้นแรกฉันจะตายตั้งแต่ชั้นแรกไม่ได้ฉันรอดชั้นที่สองชั้นที่สาม ไปค่ะทุกคน ย่อ ทำได้ดีแล้ว What the hell ไม่จริงไปกันต่อ สมรรถนะอีกแล้ว ยิปปี้ทำเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันจะยืนอยู่เฉยๆใช่ฉันจะยืนอยู่เฉยๆมากินลูกอมกันค่ะ เหลือป๊อปปี้กินลูกอม เหลือใครบ้างวะ เดี๋ยวบอกนะว่าตายหมด เชี่ย มาอยู่แล้วไปซ่อนตัว ซ่อนตัวซ่อนตัว โอ้ชิต not good โอ้ชิต not good มันเหลือใครในเกมนี้บ้างวะ เอ๊ะอย่าบอกนะว่าตายหมดแล้ว ไม่จริงหรอกน่า โอ้ย คือ มันจะออก ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รีบมันจะไปแล้ว รีบ รอดแล้วเย้
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击的链接我简历获取一个。
เย้ ได้แล้วเอ๊ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กินหน่อยดิ งอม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  เจอกันค่ะแดนนี่ ชั้นที่สองแล้วค่ะทุกคนเลิศ เราจะทำแค่อันเดียวแต่เราก็จะ ซ่อนเชิด อุ้ยเชี่ย ไปแล้ววิ่งเชิดวิ่งเชิดวิ่งเชิด เชี่ย เจอแล้ว ไม่เจอฉันแล้วไม่เจอฉันแล้ว มา ที่ปั่นไฟตะไบของฉัน ไปปั่นแล้ว ไม่คาร์บัสกันสิวะ ทดสอบสมรรถนะ โอเค ไปกันต่อทุกคน ทำได้ดีปะ โอ้ยเศร้าจัดเลยเล่นบน PlayStation ไม่ได้ปะ ไม่จริง no way โอเค อย่านะอย่า ไม่ทันอีกแล้วเศร้าใจจัง ป่ะ ฉันจะซ่อนเชิด เดี๋ยวนะ มีที่ปั่นตรงไหนอีกบ้างวะ ไม่มีแล้วหรองั้น ก็
一个神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击的链接我简历，获取一个。
เดินเชิด เดินเชิด มันก็เดินเชิด ซ่อนด้วยซ่อนด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย กลัวจะเป็นหมาแตก โอ้ no เชี่ย อุ้ยชิบหายเลยชิบ้าแล้วชิบ้าแล้วชิบ้าแล้วนี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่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  อันนี้อะไรอ่ะ แคปซูล แคปซูลพี่ดีมบาร์โค้ดเปล่าวะเออนั่นสิแคปซูลพี่ดีมบาร์โค้ด มันมีที่ปั่นตรงไหนบ้างวะ แคปซูลแคปซูล มาแคปซูลที่รัก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนฉันรู้สึกเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว แม่งมากองกันอยู่ตรงนี้อีกโอ้ my god ชีวิตฉันช่างน่าเศร้า มันไม่มีใครออกมาช่วยเลยอะเอออันดับแรก อันนี้อะไรอะป๊อปปี้มีน้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่ สุดอร่อย เพราะครูไม่ควรมาอยู่เฉยๆแล้วครูต้อง เดินหน้าต่อ อยู่ห้องนี้แน่ๆขอให้มันอยู่ห้องนี้ เข้าทางไหนวะ เข้าทางไหน ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เจอแล้ว เจออีกห้องหนึ่งแล้วไป มีสองอันเลย หลับแป๊บ ไม่เกือบจะไม่ มันมีคนกินโคคาโคล่าใน นี้ว่ะ พาไปกันต่อเชิดเชิดปัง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 เย่ โอ้ย yes สกัดกันต่อ ลิฟต์ ไม่ ใครก็ได้ช่วยล่อมันให้ก่อน ปะ โอ้ย วิ เลิศเกินจุดปัง ปัง เต็มยัง หมดแล้ว หมดแล้วไป วิ่ง แม่งอีกสองอันกูทำคนเดียว ปังเกินแม่ง โอ้ยรอดค่ะ เย้ รักษาตัวด้วยหนึ่งหัวใจเหรอ ใส่ใจการแพทย์ เอ้ยเย้ ว้าว ว้าวแบบนี้แล้วสนุกมากเลยค่ะทุกคนแนะนำนะคะแบบ อะไรอ่ะ ฮัลโหลโอเค ไปกันต่อ อ๋อฉันรู้อยู่มันอยู่ตรงไหนบ้าง ชิบหายแล้ว ไม่จริง ไม่จริงมันเค้กแน่ทุกคน แค่แป๊บเดียวอยู่ดีๆโดนวิ่งไล่เลย เธอนั่นป๊อปปี้เหรอ เธอนั่นป๊อปปี้ โอ้ยเลิศเกิน ทำไงดี เราจะโดนป๊อปปี้ไล่ไหมเนี่ย เราจะโดนป๊อปปี้กัดไหมเนี่ยโอเคได้เวลาเดินเล่นกันต่อ เชิดปัง อุ้ยเจอแล้วอุ้ยเจอแล้ว ตาฉันทำอย่า ใครอยากได้ลูกอมก็เอาเลยฉันจะ กำจัดตรงเอง Stop only ทำนี่ โอ้ ทำไงดีวะ ไม่จริง No way it's fucking ไป กันต่อ ไอ้จะ อย่าบอกนะว่าฉันต้องปั่นเอง ไม่เอาหน้า ใครๆก็ต้องช่วยกันสิวะ แกเขาสอนมายังไงก่อน ปัง ไอ้นั้นมันก็เป็นตัวล่อเลย ไปไหนต่อ โอ้ โอ้ชิตโอ้ my god เจอเครื่องปั่นไฟ ไม่ใช่เครื่องอะไรวะ เครื่องสกัดเออใช่เครื่องสกัด หุย ชิบแล้ว ไม่ ป๊อปปี้ โนไม่จริง ต้องเก็บความเร็วไว้ โอ้ตายแล้วยังไม่ได้ทันได้สกัดเลย วิ อะไรอ่ะ หยุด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 ไม่ได้อีก ตายเร็วตายเร็วตายเร็วไม่จริง ของฉันอันสุดท้าย ของฉันอันสุดท้าย ฉันนำอยู่ รอก่อนรอก่อนของฉันอันสุดท้าย เย้ สู้ๆเพื่อนฉันสู้อยู่ ฉันตัวบิดามารดาอยู่แล้วฉันเชิดเชิดปังเลิศไป เก็บมาก่อน ไม่ รีบรีบ เข้ามา เอามาฉันจะกินโค้ก หยุดตัวจับเวลา เพชร หมดละตัง โอ้ยไม่นะแดนนี่ โอ้ my god ทุกคนถ้าฉันตายในชั้นนี้นะคะ ถือว่าคลิปนี้จบทันทีไป Let's go แต่พวกเรามาตัวบิดามารดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เชิดเอ้ยเดี๋ยวมีผ้าพันแผลไหมวะ อย่าเพิ่งหยุดก่อน อันนี้อะไรอ่ะ เราเชิดปังเกิน ชิบหายแล้วว้ายว้ายว้าย ไม่จริงไม่ฟาเก ฟาเกฟาเกฟาเก อุ้ยตายแล้ว ฟาเก ฟา เก ฉันจะทำต่อได้ยัง ทำต่อได้แล้วโอเคฉันทำต่อได้แล้ว มีเงินไปก่อน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันเป็นคนทำมันเอง ว้ายหยุด เปิดอีกรอบหนึ่ง อย่าเพิ่งวิ่งมาทางนี้ ถ้าคลิปนี้ฉันตายนะคะคลิปนี้จะจบทันที เอ้ย ป๊อปปี้เลิศอยู่นะเธอป๊อปปี้นางเลิศอยู่นะ โอ้ย my god เลือกกูคนเดียว ปังปุริเย่ ไป ตัดปิดจบจบ เชี่ย โอ้โนโอ้โน ไม่จริง ฉันทำต่อได้แล้วน้องไปทำต่อดีกว่า ถ้าคลิปนี้นะคะฉันตายขึ้นมา คลิปนี้มันจะอันเป็นจบทันที อุ้ย เป่าไปที่ป๊อปปี้ เปิงก่อน บ่มีผู้ใดมาอยู่แถวนี้แล้วป้า เชิดทำกันต่อ อุ้ย ไม่ มันเจอได้ไงก่อน ไม่ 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 รอดแล้ว ไม่อยู่แล้วเนาะ I'm a rock star ฉันต้องเป็น rock star แบบลิซ่าให้ได้ โอ้ อุ๊ยตายแล้ว หยุดสกัดก่อนดีไหมเนี่ย ซ่อนตัวก่อนดีไหมเนี่ย อินเทอร์เน็ตยังไม่โดดอินเทอร์เน็ตยังไม่โดดโอ้ไม่นะ อินเทอร์เน็ตยังไม่โดดเข้าสิงฉันแน่ โอ้ยแล้ว โอ้ my god Oh my god yes เหลืออีกสองอัน อีกสองอันมันไปอยู่ไหนวะ โอ้ my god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  คือมันมีตรงไหนบ้างเนี่ย อินเทอร์เน็ต โอ้ What ไม่ ไม่ ความเร็ว โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ bye bye ค่ะ